ตาม
อืม
ตาม เอาขันธ์ห้าอะไรมาพูดอะไร พูดตามขันธ์ห้าเนี่ย
อืมพูดได้พูดได้
ตอนเนี้ยพูดได้ไหม
ถ้าพูดในเรื่องจำเนี่ยมันพูดได้
พูดได้เรื่องจำแบบ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ผมบอกอ่ะตัว สัจธรรมเนี่ยตัวแก่นธรรมเนี่ยตัวที่มันไม่มีอะไรเนี่ยพอมันไม่มีในสัญญาใช่ไหม
ใช่อาจารย์
คือสัญญาเราไม่ได้จำอะไรอีกแล้วไอ้ตรงเนี้ย
อืม
เรื่องพวกเนี้ยแม้กระทั่งตัวเรามันยังไม่มีเลยอ่ะความเป็นเรายังไม่มีมันไม่มีหมายมั่นอะไรอ่ะมันก็อธิบายไม่ได้นอกจากสิ่งภายนอกเนี่ยที่เราพูดเรื่องขันธ์เรื่องอะไรมันบอกกันได้ไงอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นตัวมันเป็นรูปขึ้นมาไอ้ตัวนี้มันไม่มีรูปไม่มีร่างอ่ะ
อืม
ตัวที่มันเป็นอยู่มันอยู่ในสภาพที่มันไม่จำมันล้างสัญญาไปแล้วอ่ะ
อ่า
มันไม่มีในสัญญาเอาพูดง่ายๆสิ่งไหนที่มีในสัญญามันเอามาพูดได้ใช่ไหมล่ะ พอนี่สิ่งไหนไม่มีในสัญญาแต่มันรู้อยู่อ่ะรู้เฉพาะตนอ่ะมันจะอธิบายยังไงสมมุติอะไรมามันก็ไม่ลงตัว จะไปบอกเป็นแก้วเป็นแหวนเป็นเงินมันไม่ตรงสักอย่าง เพราะมันไม่มีในสัญญา แต่อย่างเงี้ยมันมีอ่ะเนี่ย เอานี่ในสัญญาก็ขวดน้ำปลามันก็รู้กันได้ไงอธิบายให้กันฟังได้อันนี้มันเป็นเหตุผลไงไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่เหนือเหตุผลเราจะไม่บอกกันยังไง จะไม่อธิบายยังไงมันไม่มีคือมันดับสัญญามโนแม้แต่ความเป็นเรามันก็ยังหาไม่เจอเมื่อก่อนมันมีอ่ะ
อืม
มันมีในสัญญาอยู่อ่ะพอมันดับความเป็นเรามันดับหมดเลยอ่ะ ดับไอ้แล้วก็เหลือแต่ปรากฏการณ์ที่เรารับรู้ไง ไอ้สมมุติภายนอกที่เราเห็นเราก็ใช้กันไปไงเพราะมันมีในสัญญา ทีนี้ไอ้สัญญาตัวใหม่เราจะไปจำมันก็ไม่เอาแล้วเพราะสัญญาตัวนี้มันวางหมดมันก็ใช้แต่ของเดิมที่มันมีในสัญญาเดิมอ่ะที่เราใช้อ่ะ เราไม่ได้ลืมนะ มอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ สมมติจะให้เราไปคิดเห็นอะไรที่เราไม่เคยรู้จักใช่ไหมพยายามที่จะไปจัดไปจำไปอะไรมันไม่นั่นเขาก็วางเพราะมันสัญญามันไม่เอา
ครับ
มันใช้สัญญาเดิม
อืม
มันใช้แค่อาศัยตอนนั้นเห็นแล้วมันนึกได้สัญญาสมมุติมันรู้สึกหิวมันก็เป็นสัญญาเดิมใช่ไหม
ครับ
มันรู้สึกขึ้นมามันก็ต้องจำได้เป็นปกติไง มันรู้แล้วเพราะตัวนี้มันเป็นสัญญาเดิมอะรู้แล้วเราก็ไปใช้มันไปกินใช่ไหมล่ะ
อ่า
อยู่ๆจะไปนั่งคิดอะไรมันไม่นั่งคิดหรอกเพราะมันไม่มีสัญญา นอกจากเราจะใช้มันใช้เหตุปัจจัยใช้ว่าสมมติ ผมต้องการไปเที่ยวนี่มันมีต้องมีความต้องการอ่ะผมอยากไปรีแลกซ์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ผมก็ สัญญาเดิมอาจจะไปเที่ยวที่ไหนดีวะมันก็ประมวลหาใช่ไหม
อ่า
ถ้าไม่มีในสัญญาเราก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตเพราะพวกนี้มันเป็นรูปเป็นร่างไง มันมีสถานที่มันเป็นรูปเป็นอะไรให้เราเห็นให้เรานั่นได้แต่ข้างในเนี่ย มันไม่มีอะไรอ่ะนึกออกไหมมันไม่มีในสัญญาเนี่ยคือเราดับสัญญามโนไปแล้วอ่ะตัวเนี้ย หมายมั่นอะไรทั้งหมดมันไม่มีอ่ะ มันถึงบอกกันไม่ได้ที่บางคนก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะครูบาอาจารย์
อืม
โอ้ยพอหลุดแล้วใช่ไหมเหมือน
ใช่ใช่
พระก้าใช่ไหมหลุดแล้วไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงอย่างคุณเต้อย่างเงี้ยได้หลายคนน่ะเหมือนคุณกัน
ใช่ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างเดียวอ่ะ คือไปสมมุติเป็ดไก่มันไม่มีตัวตนให้เห็นไงในสัญญาเรามันก็ไม่มีอ่ะเพราะตัวเนี้ยมันไม่มีเราแล้วอ่ะ มันจะเป็นเหมือนอากาศเนี่ย เราจะไปบอกว่าเป็ดว่าไก่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าใช่
มันไม่มีใครเห็นได้อ่ะเพราะมันอยู่เหนือสัญญามันจะต้องรู้เองเท่านั้นเอง
ก็เป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้น
มันไม่มีความคิดความอ่านอะไรตรงนั้นน่ะ มันดับศูนย์ไปเลยตรงนั้นมันว่างเปล่ามันเหนือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีเวลามันไม่ต้องมานั่งเอาคำพูดเหตุผลกับมันในตรงนั้นน่ะ มันพูดไม่ได้มันคนเจอปังครั้งเดียวแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างที่เขาคุยกันนั่นแหละ คนไหนที่ไปเจอตรงนี้รู้ว่าตัวเองหลงนะโอ้มีอะไรเราปรุงเราแต่งขึ้นมา แต่ตรงนั้นมันปรุงแต่งไม่ได้ใช่ไหมพระกล้าเขาจะไปปรุงยังไงอ่ะ ไอ้ปรุงได้ก็คือเนี่ย นี่ไงมันเห็นอยู่มันเป็นรูปอยู่ ไอ้ตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกมันเป็นปัจจตังอ่ะมันบอกกันไม่ได้อ่ะ อธิบายไปยังไงมันก็เข้าใจไม่ได้เพราะมันไม่มีในสัญญา แต่อย่างเงี้ยมันอธิบายกันได้เนี่ย ปรุงแต่งกันได้ใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เพราะมันเห็นน่ะมันมีรูปอ่ะไอ้ตรงนั้นมันไม่มีรูปอ่ะ แล้วปรุงยังไง ไอ้อย่างความคิดเราก็ยังมันยังเห็นได้ใช่ไหมเห็นความคิดอ่ะยังมาบอกว่านี่คือความคิดอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วก็ยังชี้กันเห็นได้เพราะทุกคนมันมีแต่ตอนนั้นมันผ่านขันธ์ห้าไปทั้งหมดเอา มันไม่มีรูปไม่มีนามอ่ะมันไม่มีภาษาสักอย่างอ่ะ มันผ่านความคิดผ่านสัญญาผ่านความจำทั้งหมดอ่ะ แต่ไอ้ตัวปัญญาเนี่ยมันรู้ของมันเอง ตัวเนี้ยตัวความเข้าใจเนี่ย มันเลยเป็นเรื่องประหลาดไง